สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงใบตองแบบง่าย มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ ใบตองกว้าง 5.5 เซนติเมตรค่ะ ความยาว 15 เซนติเมตรค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น 1 ชิ้นนะคะ แล้วนำใบตองมาตัดเป็นวงกลม แล้วก็เอาไม้กลัดมากลัดไว้ค่ะ แม็กเย็บ กรรไกร ดอกบานชื่น และดอกพุดค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะพับใบตองเป็น2แบบค่ะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ และนี่ก็คือแบบที่2ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ใช้ใบตองขนาดเดียวกันนะคะ ก็คือขนาดที่มีความกว้างอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรค่ะ เราจะพับแบบที่1ก่อนนะคะ ใบตองมี2ด้านนะคะ เราก็จะหงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วหาจุดกึ่งกลางพับลงมาค่ะ ทำมุม 90 องศาค่ะ รีดให้เรียบ ฝั่งซ้ายก็พับลงมาค่ะ จะได้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วพับเข้าหากันค่ะ รีดเล็กน้อยนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วให้เราพับไปด้านหลังนะคะ เอียงเล็กน้อยนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ตรงกันค่ะ เท่ากันพอดีนะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ ให้มุมเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ สังเกตตรงนี้นะ จะเท่ากันพอดีค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วให้เราคลี่ออกนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วให้เรานำดอกไม้ ดอกพุดนะคะ มาวางตรงกลางค่ะ จัดให้สวยงาม วิธีที่2นะคะ จะพับใบตองแบบเล็บครุฑนะคะ แบบนี้ค่ะ ใบตองมี2ด้านนะคะ เราก็จะหงายใบตองขึ้นค่ะ พับลงมาประมาณ 45 องศา แล้วพับลงมาเป็นมุมฉากค่ะ รีดให้เรียบเล็กน้อยค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็พับลงมาประมาณ 45 องศาค่ะ รีดเล็กน้อย แล้วพับลงมาค่ะ จะทำมุมเป็นสามเหลี่ยมพอดีนะคะ รีดเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้มือกดไว้นะคะ แล้วพับเข้าทั้งสองด้านเท่าๆกันค่ะ พับเฉียงๆลงมานะคะ กดไว้เล็กน้อยค่ะ แล้วพับเฉียงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดออกค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำกระทงค่ะ โดยใช้แบบที่1นะคะ มาปักล้อมรอบกระทงก่อนค่ะ โดยใช้ ไม้กลัดนะคะ อันนี้เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ มาตัดครึ่งแล้วก็จะนำมาปักกระทงค่ะ ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป จะนำกลีบกระทงแบบที่2มาปักล้อมรอบค่ะ โดยปักสับหว่างกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เราใช้ไม้กลัดกลัดไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำธูปและเทียนมาปักตรงกลางค่ะ แล้วนำดอกบานชื่น มาปักตรงกลางค่ะ เพื่อนๆจะใช้ดอกอะไรก็ได้นะคะ มาประดับเพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Rammy DIY ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ